ความฝันนิมิตอันน่าอัศจรรย์ ความเชื่อในเรื่องของความฝันนั้นจากอดีตจนถึงปัจจุบันก็ยังมีอิทธิพลกับชีวิต ของปุถุชนอย่างเราๆอยู่นะครับจนถึงปัจจุบันโดยเฉพาะในสังคมไทยที่ยังยึดมั่นอยู่กับความเชื่อและขนบ ที่สืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณกาล ความฝันนอกจากจะถูกนำไปตีความหมายเพื่อทำนายทายทัก ชะตาชีวิตแล้ว ยังถูกตีความเป็นตัวเลขต่างๆนานาเพื่อใช้เสี่ยงโชคนำมาซึ่งโชคลาภต่างๆเงินทองซึ่งการทำนายความฝัน ในแต่ละตำราอาจจะมีข้อแตกต่างกันอยู่บ้างขึ้นอยู่กับองค์ประกอบแยกย่อย ที่มาที่ไปของศาสตร์ทำนายฝันนั้นๆนะครับ การทำนายความฝันจะแม่นหรือไม่แม่นส่วนหนึ่งอยู่ที่การจดจำรายละเอียดของผู้ฝันบางคนหลังจากตื่นขึ้นมาแล้วก็จำความฝันที่เกิดขึ้นได้อย่างรางเรือนนะครับหรือ ตื่นขึ้นมา จำได้แต่พอล้มตัวนอนลงก็ลืมความฝันนั้น ที่เกิดขึ้นเสียสิ้นนะครับดังนั้นเพื่อความถูกต้องแม่นยำไม่ผิดเพี้ยนเมื่อตื่นจากความฝันเราควรจดจำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นไว้นะครับ อาจจะมีสมุดโน้ตเล็กๆไว้บนหัวเตียงเป็นการบันทึกความฝันกันลืม จะนำมา ตีความฝันให้ถูกต้องแม่นยำได้นะครับ หรือให้ใกล้เคียงได้มากที่สุดนะครับ หากเอ่ยถึงความฝันซึ่ง ความหมาย เกี่ยวกับความฝันเหมือนกับนิมิต แต่แท้จริงแล้วระหว่างความฝันและนิมิตนั้นมีความหมายที่แตกต่างกันอย่างมากนะครับ โดยเฉพาะพระเกจิอาจารย์หรือพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเคยอธิบายไว้ ให้เข้าใจอย่างถ่องแท้ว่า ความฝันคือการเห็นภาพระหว่างการนอนหลับสภาวะจิตจะล่องลอยวูบหาย ภาพที่เห็นจะเลือนลางไม่ประติดประต่อบางทีก็วกไปวนมา จนจับต้นชนปลายไม่ได้นะครับ แต่สำหรับนิมิตนั้นเป็นการเห็นภาพในขณะที่จิตมั่นคงนิ่งสงบ การเห็นภาพนิมิตจะต้องเกิดจากจิตที่เป็นสมาธินะครับเกิดจากจิตที่เป็นสมาธิแน่วแน่ ซึ่ง ภาพนิมิตที่เกิดขึ้นจะชัดเจนแจ่มแจ้งราวกับเห็นด้วยตาเนื้อส่วนใหญ่ผู้ที่เห็นนิมิต จึงมักจะเป็นผู้ตั้งมั่นบำเพ็ญเพียรภาวนา ดังตัวอย่างเช่นพระเกจิอาจารย์ หลายรูปนะครับพระ ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบพระวัดป่าต่างๆนะครับซึ่ง จะมีนิมิตเกิดขึ้นในการทำสมาธิ อันน่าอัศจรรย์ ซึ่งในเรื่องของนิมิตนี้สำหรับผู้ ตัวกับผมเองนั้นก็สมัยที่ได้บวชเป็นพระวัดป่านะครับ ซึ่งบวช1 พรรษาที่ผ่านมา ได้นั่งสมาธิก็ได้สัมผัสในเรื่องเกี่ยวกับนิมิตต่างๆขึ้นนะครับ ซึ่งในการนั่งสมาธินั้นจิตเรานิ่งสงบนะครับ จะเกิดภาพนิมิตเกิดขึ้นเบื้องหน้านะครับ เหมือนเรานั่งดู ภาพยนตร์หรือทีวีต่างๆ จะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นต่อหน้านะครับ และเราจะมีสติอยู่ตลอดเวลานะครับรับรู้เรื่องราวนั้นที่ปรากฏขึ้นมาต่อหน้านั้นเลย ในขณะที่หลับตานั่งสมาธิอยู่นะครับ สำหรับ นิมิตนั้น จากประสบการณ์ของตัวกับผมเองนั้น เมื่อ ออกจากสมาธิแล้ว ภาพนิมิตต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นในชีวิตจริง ก็ จะเป็นผลที่เกิดขึ้นจริงบ้างไม่จริงบ้างนะครับ ดังนั้นครูบาอาจารย์ต่างๆ หลายท่านก็ เตือนไว้ว่าอย่าไปหลงนิมิตนั้นนะครับ เพราะว่านิมิตนั้นมีทั้งจริงและไม่จริงนะครับ ก็นับว่าเป็นเรื่องที่อัศจรรย์ใจมากนะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับ ท่านใดที่ฝันเห็นปลาฉลามขนาดใหญ่หรือปลาใหญ่ในทะเล ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะได้รับข่าวดีจากญาติมิตรผู้ใหญ่ หรือผู้สูงอายุ ถ้าเป็นลาภมักจะเป็นข้าวของหรือหน้าที่ในการงาน มิใช่เป็นโชคลาภทางการเงิน เลขเด่นที่น่าเสี่ยง 08 81 189 889 801 811 ท่านใดที่ฝันเห็นฉิ่งฉาบหรือได้ตีฉาบ ตีฉิ่ง มีเสียงดังกังวานไพเราะในฝัน ตามตำราทำนายทายทักว่ากำลังจะได้รับโชคดี ถ้าเป็นคนมีครอบครัวแล้ว ท่านจะได้บุตรเป็นศรีสง่าในภายภาคหน้า ถ้าเป็นโสดจะได้พบเนื้อคู่หรือได้รับชื่อเสียงในหน้าที่การงาน เลขเด่นที่น่าเสี่ยง 28 48 64 428 283 848 364 ท่านใดที่ฝันเห็น ฉัตรเงินหรือพระที่นั่งภายใต้เศวตฉัตรหรือตัวท่านได้นั่งอยู่ใต้ฉัตรเงินฉัตรทอง ตามตำราทำนายทายทักว่าอนาคตในระยะอันใกล้ท่านจะได้รับการอุปการะจากผู้ใหญ่ในเรื่องหน้าที่การงาน เลขเด่นที่น่าเสี่ยง 17 97 719 798 279 ท่านใดที่ฝันว่าถูกฉ้อโกงหรือถูกคนตีชิงวิ่งราว ฉ้อฉลสิ่งของมีค่า ตามตำราท่านทำนายทายทักว่า ท่านจะมีเคราะห์หรือมีคนคิดปองร้ายให้ระวังตน ในช่วงนี้ท่านไม่ควรคบค้าสมาคมกับคนแปลกหน้าและไม่ควรเสี่ยงโชคใดๆทั้งสิ้น เพราะจะทำให้เสียทรัพย์ได้ง่าย ท่านใดที่ฝันว่าถูกฉุดตามตำราทำนายทายทักว่าถ้าเป็นชาย ทายว่าเจ้านายจะคอยจับผิด ถ้าเป็นหญิงทายว่าท่านจะเสียของรัก ในช่วงนี้ท่านไม่ควรเสี่ยงโชคใดๆทั้งสิ้น ท่านใดที่ฝันเห็นฉากกั้นหรือม่านกั้นกำบังสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ตามตำราทำนายทายทักว่า จะมีคนทำหน้าไหว้หลังหลอก หรือไม่เช่นนั้นจะถูกฉ้อโกงทรัพย์สินจากคนที่อยู่ใกล้ชิดหรือเพื่อนฝูง หลังจากประสบเคราะห์แล้วท่านจะมีโชคลาภในภายหลัง เลขเด่นที่น่าเสี่ยง 59 51 151 591 156 ท่านใดที่ฝันเห็นฉางข้าว บรรจุข้าวเต็มฉางหรือเต็มยุ้ง ตามตำราทำนายทายทักว่าจะได้รับความสุขสมบูรณ์ทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจ ท่านที่ป่วยไข้จะหายขาดแม้ไม่ได้ลาภทางการเงิน แต่ก็ทำให้ครอบครัวมีความสุขดี เลขเด่นที่น่าเสี่ยง 49 48 14 148 149 489 ท่านใดที่ฝันเห็นโฉนดที่ดินหรือได้โฉนดที่ดิน ตามตำราทำนายทายทักว่าธุรกิจที่ท่านทำอยู่จะราบรื่นดี คนที่กำลังจะเริ่มธุรกิจจะมีโอกาสดี เลขเด่นที่น่าเสี่ยง 14 45 459 519 ท่านใดที่ฝันเห็นการชกต่อยหรือการทะเลาะวิวาทหรือตนเองวิวาทกับผู้อื่นในฝัน ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะได้รับเคราะห์จากการเจ็บป่วย หรือไม่ก็ญาติสนิทมิตรสหายเกิดการเจ็บป่วยไข้อย่างกระทันหัน ดังนั้นช่วงนี้ท่านไม่เหมาะแก่การเสี่ยงโชคสักเท่าไหร่ ท่านใดที่ฝันเห็นชฎาสวมศีรษะกษัตริย์หรือชฎาพวกละคร หรือหมวกมียอดแหลมคล้ายชฎา ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะได้ดีมีโชค ในหน้าที่การงาน แต่ถ้าเป็นพ่อค้าแม่ค้าจะมีการเสียเงินเสียทองมากในชั้นต้น แล้วจะดีในภายหลัง แต่ถ้าในฝันนั้นชฎามีแสงประกาย ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะได้รับโชคในทางชื่อเสียงหรือเกียรติคุณ เลขเด่นที่น่าเสี่ยง 91 97 117 119 974